ว่ากันว่าใครอยากจะสมหวังเรื่องโชคลาภนะคะ ต้องมาขอความปังที่ศาลตายายที่นี่ ที่นี่เคยมีรางวัลที่หนึ่งไหม
ได้สมว่า มีจ้า
มี แก้บนของนี่จัดหนักเลย
จัดหนักเลยจ้าอย่างไก่ก็ดีช้างก็ดี
ถ้าเรามาวัดแล้วเรามาเสี่ยงโชคแล้วเราก็เราจะไม่มาตรงนี้ก็ไม่ได้ เราก็เลยมาตรงนี้ ตัวเลขเต็มไปหมดเลยเขาว่าคนมาขอตายายเยอะไหมมาซื้อเยอะไหมอะ
เยอะครับ
และนี่ขายประจำขายอยู่ประจำด้วยคุณผู้ชม คนที่มาไหว้ตายายเนี่ยเขามาขอพรกันที่เนี่ยแล้วเขาเห็นบอกต้องมาจับลอตเตอรี่ที่นี่อะจริงไหม
จริง
แล้วถูกกันเยอะไหม
เยอะนะ
แล้วช่วงนี้ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดี
รางวัลใหญ่มากันบ้างไหมจ๊ะ
มีแต่คนที่อื่นซื้อไป
อ๋อมีเหมือนกันแต่เขาคนที่อื่นเขาซื้อไปนะคุณผู้ชม ส่วนตัวเคยแบบขอโชคขอลาภแล้วมา จับลอตเตอรี่ไหม
ไม่ไม่ ไม่เคยค่ะเพราะขาย
หรอ
ขายหมดทุกงวดใช่
เน้นขายอย่างเดียวขอพรเรื่องขาย
ใช่ค่ะ
ได้ขอพรตายายไหมจ๊ะก่อนขายลอตเตอรี่
จริง ๆ ไม่ได้ขอพรนะคะ แค่กราบไหว้บอกเฉยๆอาใช่ค่ะ
อ๋อ บอกว่าเรามาขายของที่นี่ให้ขายดีขายดีอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อืมแล้วลูกค้าล่ะจ๊ะช่วงนี้เป็นไง
ก็ลูกค้าเยอะค่ะ
ลูกค้าเยอะนะ
ใช่ เข้ามาที่วัดเยอะค่ะ
เออ จ้ะ
ความเชื่อเรื่องโชคลาภเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานค่ะ วันนี้ปัดลุยพามาที่วัดมณีวงศ์หรือถ้ำพญานาคพันตัวที่จังหวัดนครนายก เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นจากความใจบุญของคุณตายายกับคุณยายกลีบ สองสามีภรรยาที่บริจาคที่ดิน สิบห้า ไร่เพื่อสร้างวัดขึ้นมา แต่ถ้าใครอยากจะขอโชคขอลาภต้องมาที่ศาลตายายที่วัดแห่งนี้ เพื่อให้ได้โชคได้ลาภสมความปรารถนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ปัดพาไปหาคำตอบในลุยกองข่าววันนี้ค่ะ
ว่ากันว่าใครอยากจะสมหวังเรื่องโชคลาภนะคะ ต้องมาขอความปังที่ศาลตายายที่นี่ และคนที่ให้ข้อมูลกับเราก็คือ อา แอล อา สวัสดีค่ะ
โชคดีครับโชคดี
อาค่ะ เห็นบอกว่าต้องมาขอความสมหวังโชคลาภต่างๆต้องมาที่นี่ที่ศาลตายาย
มาที่นี่ศาลตายายฮะ
อยู่คู่วัดมณีวงศ์มานานขนาดนั้นละ
อยู่คู่วัดมณีวงศ์ตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
ค่ะ
นานมากจ้ะ
แล้วตายายเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับที่วัดคะ
เป็นคนเจ้าของที่ดินยกให้วัดเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าจ้ะ
อ๋อตั้งแต่สมัยก่อนเลย
สมัยเลย
คนที่มาก็คือก็จะต้องมาไหว้ศาลตายาย
มาไหว้ศาลตายายแล้วสมหวังทุกประการจะจะขอโชคขอลาภ
อืม กะอา
แม้แต่เจ็บไข้ได้ป่วยก็สำลิดผลจากที่นี่แหละตายายเป็นคนให้
ค่ะ เราเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้คือคนก็พอสมควรแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้อาพาไปดูข้างในใกล้ๆดีกว่าว่าเวลาเราจะขอพรศาลตายายต้องทำยังไงรวมถึงความเป็นมาของที่นี่ที่บอกว่าถวายที่
อาเชิญจ้ะ
แล้วมีเรื่องราวปาฏิหาริย์อะไรบ้างเดี๋ยวให้อาเล่าให้ฟังดีกว่ามา
ใช่ อาเชิญจ้าเชิญจ้ะ
มีชื่อด้วยใช่ไหมคะคุณตายายกับคุณยายกลีบ
มีจ้ะ ใช่จ้ะใช่ถูกต้องจ้ะ
อ่า เหมือนเป็นชานหน้าบ้านไหมอาตอนนี้ที่เรายืนอยู่
เหมือนจ้ะคล้ายๆเมืองโบราณนะคล้ายๆทรงไทยอ่ะ
ค่ะคนมาขอพรอะค่ะเห็นอาบอกว่ามาได้หมดเลยแต่หลักๆก็จะเป็นโชคลาภ
โชคลาภ
ที่มาขอกันเยอะมาก
ใช่เยอะมากเลยจ้ะ
ค่ะเห็นบอกว่าคนมาแก้บนของนี่จัดหนักเลย
จัดหนักเลยจ้ะอย่างไก่ก็ดีช้างก็ดี
จ้ะ
สมหวังนะ
ศาลตายายตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านโบราณโบราณค่ะลักษณะขออนุญาตตายายด้วยค่ะเป็นความเชื่อนะคะขึ้นบ้านก็ต้องขออนุญาตอันนี้คือมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไหมคะอาคะ
โบราณจ้ะ จ้ะเชิญจ้ะ ต้องตั้งนั่งแต่เดิมเลยจ้ะ
อ๋อเป็นรูปหล่ออย่างเงี้ยค่ะอาคะอ๋ออย่างของที่ถวายก็จะเป็นพวกหมากพล
ใช่จ้ะ พวกหมากพูลูที่ต้องสำเร็จผลนะแล้วต้องได้ผลต้องมีหมากมีพลูมีช้าง
ค่ะ ค่ะ
นี่คล้องช้างด้วยนะเนี่ย
อ๋อนี่คือที่ของช้างคุณผู้ชม
ที่อ่านี่ล่ะ
สมัยก่อน
ทำด้วยหนังนะ
ค่ะ
คล้องช้างสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วหลัง
ค่ะ
ได้สมมาก
ที่นี่เคยมีรางวัลที่หนึ่งไหม
มีจ้า
มีคุณผู้ชม
มีจ้า
รางวัลที่หนึ่งก็มานะคะที่นี่
แต่ไม่อยากเปิดเผย
อ่าเป็นคนที่นี่ไหมคะอ่าหรือว่าเป็น
คนที่วัดลีล่ะ
โอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
ก็แต่ก็สร้างหมดนะ
ค่ะ
สร้างหมดเลย
อืม
ก็ไม่เอาตังค์
อ๋อเขาเก็บไปสร้างทุกอย่างในวัดหมดเลย
ไม่ไม่เก็บสร้างในวัดหมดเลยไม่เก็บตังค์ฮะ
โอ
โมท้นาสาธุ
ค่ะ
ผมยังโมทนาเขาเลย
ค่ะอาเห็นแบบนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของศาลตายายเคยมีคนมาลองของไหม
ก็มีนะมีหลายอย่างนะเป็นอย่างปืนก็ดี
ค่ะ
ยิงตรงนี้ไม่ออกหรอก
ค่ะ
ยิงนอกนอกออกจ้ะอย่างเงี้ย
เออแต่เขาว่ากันว่าแบบนี้
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้นะคะได้ฟังจากอาเล่าอาบอกว่ามีคนแถวนี้เขาได้โชคใหญ่มาสี่งวดติดแล้วอาก็เลยแอบถามเคล็ดลับ
ใช่
เคล็ดลับเขายังไงคะอา
เขาบอกบอกตายายแล้วบอกตายายนำลูกเนี่ยไปหาข้างล่างหน่อยคือคือเสี่ยงโชคหวยแกก็ได้ลอตเตอรี่
ค่ะ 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 อา อา
สามตัวสองตัว
ค่ะ
สี่ครั้งแล้วเนี่ย
สี่ครั้งติดนะ
สี่ครั้งติดกันเลยเนี่ยผมก็เอาโชคดีด้วยใช่เขาเอาของมาไหว้แก้บนจ้ะ
โอ้โฮไม่น่าเชื่อเนาะเออ ค่ะอาค่ะแล้วอย่างเวลาที่คนไม่เคยไหว้เลยมาไหว้ที่ศาลตายายอย่างเงี้ยค่ะต้องไหว้ยังไงบ้างมีวิธีการไหมคะ
ก็ต้องก็เช่าก่อนจ้ะ
ในนี้ก็จะมีอะไรบ้างคะอามี
มีกล้วยมีน้ำมีน้ำมีผลไม้
ค่ะ
มีพวงมาลัยจ้ะ
ค่ะแล้วก็มีหมากพลูนะคะคุณผู้ชม
หมากพลูจ้ะอยู่ในโตกเรียบร้อยจ้ะ
อ่าอยู่ในโต๊ะแบบนี้นะคะแล้วทีนี้ก็เสร็จแล้วเราได้ชุดนี้แล้วเราก็ขึ้นไปไหว้ข้างบน
ขึ้นไปไหว้เลยจ้ะ
ก็อธิษฐานได้
อธิษฐานไม่ยากเนาะ <laughs>
ไม่ยากไม่ยากค่ะอาเดี๋ยวขอบคุณอานะคะ หลังจากไหว้ศาลตายายเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ต้องมาเสี่ยงโชคให้กับคุณผู้ชม จริงๆก็ ยากเอาการเหมือนกัน ได้แล้วนะได้แล้วนะอ่ะอันนี้นะจ๊ะ อีกหนึ่งตัวละกันเผื่อศาลตายายให้โชคพวกเราจะได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้า อุ้ย ได้หนึ่งสองรอบนะคะคุณผู้ชมวันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อละกันที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้แล้วก็เราก็มากราบไหว้ศาลตายายเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็เป็นการเสริมความมั่นใจในการที่เราจะเดินหน้าใช้ชีวิตในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะใครอยากจะแวะมามากันได้นะคะที่วัดมณีวงศ์อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะถ้าจะไหว้ศาลตายายนะคะก็มากันได้แต่หกโมงเช้ายาวไปถึงหกโมงเย็นเลยค่ะมากันได้จะได้เฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า